เจ้าหน้าที่จราจรบังคับล้อ นะครับ พี่ครับ จราจรครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมมารายงานตัวแล้ว รถคันนี้
เอ้พี่
สวัสดีครับ
อ้าว
เอาผมมารายงานตัวแล้วนะ
อ่า
ทีนี้ จะปลดล็อกให้ผมได้ไหม
เอาอย่างนี้เดี๋ยวจะว่ากล่าวตักเตือนไปนะ
เอา
เดี๋ยว จะอธิบายให้ฟังว่าทำไมผมจึงต้องล็อก
ว่า เอาว่ามา
เพราะว่าพี่อ่ะจอดตรงป้ายห้าม และไอ้ตรงเนี้ยของพี่อ่ะรู้สึกว่าเดี๋ยวไปดูหน้าใบสั่งก่อนว่า ผมทำการล็อกตั้งแต่กี่โมง
ล็อกตั้งกี่โมง
ตั้งแต่พี่มาจอดใหม่ๆเลย อ่าก็ ถามเหตุผลก่อนทำไมพี่ถึงจอด
เอ้าไปถ่ายเอกสารนะมัน
อ่า
มีคือเห็นรถคนอื่นเขาจอด
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ทีนี้ถ้าล็อกมันก็ต้องล็อกทั้งหมดอันนี้ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ล็อกหมดเลยไม่ได้ว่าอะไรใช่ไหม
ล็อกหมดเลยล็อกหมดเลย ครับ
แต่เมื่อผมมารายงานตัวแล้ว ใช่ไหมว่ารถผมจอดมันผิดกฎหมายก็จริงออกใบสั่งมา
ออกไปแล้วหน้ารถ
ก็นั่นแหละแล้วก็ปลดล็อกให้เพราะว่าผมมารายงานตัวแล้ว
ก็เดี๋ยวปลดให้ไงเดี๋ยวปลดให้
นั่นแหละ
แต่ว่าผมก็ต้องถามพี่ว่าพี่รู้ไหมว่ามันเป็นเขตห้ามจอด
อ้าวรู้นะฮะทีนี้มันก็มีเวลาแต่ทีนี้กำหนด
โอเค ไม่ใช่
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องไม่ต้องมาเถียงคือน้องจะจับน้องก็จับ
ไม่ได้มีเวลา ไม่ได้จับ
ก็นี่ไง ไม่ได้จับแต่น้องล็อกแล้วอ่ะ
ใช่
แต่ทีนี้เอาอย่างนี้แต่ทีนี้น้องไม่ได้เปิดกล้อง พี่
ไม่ใช่
เดี๋ยวพี่จะถามน้องอย่างนี้น้อง อันนี้ ได้ ไม่ได้ว่าอะไรนะถ้าจับก็จับแต่ทีนี้พี่จะถามน้องอย่างนี้เดี๋ยวว่ากันไป
มาพี่
อันนี้น้องได้
ลุกมาก่อนอันนั้นรถเขามานี่
รถใคร
รถของเดี๋ยวไปที่รถพี่ดีกว่ามา
รถใคร
ผมก็ไม่รู้ว่ารถใคร
รถผมเนี่ยแล้วรถคันนั้นรถใคร
ไหนอันนี้รถพี่หรือแท็กซี่
ไม่เกี่ยวอันนี้รถผมไง
ผมนึกว่าแท็กซี่เพราะว่าอันเนี้ยผมเพิ่งล็อก แต่ถ้าพี่มาแสดงตัวผมปลดให้ทีแรกผมนึกว่าแท็กซี่คันนู้นเพราะเห็นว่าพี่ขับแท็กซี่นี่ใช่ไหม
เอาอย่าไปนึกว่าดิ อันนั้นอดีตแล้วแท็กซี่โดนยึดไปหมดแล้วน้อง
โอเค ก็ถ้าเกิดมาแสดงตัวก็ปลดให้แต่นึกว่าเป็นรถแท็กซี่ทีแรกอ่ะเพราะแท็กซี่ผมล็อกตั้งแต่ประมาณบ่ายโมงแล้ว
อันนั้นผิดคันแล้วนะ
นะ อันนี้ไม่เป็นไรก็ออกใบสั่งไป
เขาออกไปทางมา
ตามระเบียบตล
ทีนี้เอาน้องพูดถึงระเบียบพี่ก็จะถามถึงระเบียบว่าอันนี้ได้ลงคุรุภัณฑ์ไหม
คืออะไร ชุดอะไรนะพี่
ในชุดล็อกเนี่ยได้ไปลงคุรุภัณฑ์ไหม
เอางี้ คือตรงนั้นน่ะ
ไหนเลขรหัสมันอยู่ตรงไหน
ไม่ใช่สาระสำคัญสาระ
ไม่ใช่น้องจะบังคับคนเนี่ยจะบังคับคนให้ทำตามกฎหมายเนี่ยทุกอย่างมันต้องถูกต้องตามกฎหมายดิ
เอางี้ พี่ไปหาไอ้
ผู้บังคับบัญชา
เลขอันนั้นน่ะของพี่อ่ะ ไอ้เลขที่พี่ว่า
เอาว่ามา
เลขอะไรนะคุณลุพันธ์
คุรุภัณฑ์
พี่ไปหาว่า ในประเทศไทยเนี่ยมันมีอันไหนที่มันมีมั่ง
เอ้ามีดิ
แต่อันนี้เขาจัดซื้อจัดจ้างมามีหนังสือถูกต้อง
ถูกต้องแต่ทีนี้มันต้องเอาไปขึ้นทะเบียนเรื่องคืออุปกรณ์ทุกอย่างที่ตำรวจจะใช้ซึ่งเราเป็นคนที่บังคับใช้กฎหมายกับประชาชน
ครับผม เอาอย่างนี้ เดี๋ยวพี่ทำหนังสือไปที่หน่วยงานเลย
ไม่ใช่น้องก็ตอบพี่ง่ายๆ
ถ้าเกิดพี่อยากทราบ
ตอบง่ายๆเลยว่ามันมีหรือไม่มีเรื่องคุรุภัณฑ์มีหรือไม่มี
อันนี้ผมไม่ทราบเพราะผู้บังคั
เอ้าไม่ทราบแล้วน้องเอามาล็อกชาวบ้าน
บบัญชาเขาจัดซื้อมาให้เขาจัด
ใช่ไหม
พี่ฟังก่อนสิ คือเราต้องคุยกันด้วยเหตุผลนะ
ถูกไง
อันนี้ผู้บังคับบัญชา
เขาสั่งให้เอาอย่างนี้มา
ไม่ใช่สั่งเขาจัดซื้อมา
ก็นี่ไงถ้าน้องจะเอาออกมาปฏิบัติน้องต้องถามผู้บังคับบัญชาก่อนว่ามันได้ลงคุรุภัณฑ์ไหม
ผมเป็นผู้ เอาอย่างนี้เดี๋ยวผม อันนั้นน่ะเดี๋ยวพี่ไปที่โรงพักถ้าพี่อยากรู้รายละเอียดแต่ตอนเนี้ยผมรบกวนพี่ช่วยเคลื่อนย้ายรถก่อน
ได้
เพราะมันกีดขวางทางจราจร
แต่ต้องคุยกับน้องให้จบให้สิ้นกระแสสงสัยก่อนแล้วทีนี้รถทะเบียนนี้ที่น้องเอามาใช้เนี่ย
ครับ
ถามด้วยไอ้นี่นะโอ้โหน้องเอามาเยอะเลย ก่อนที่นำรถคันนี้ออกมาเนี่ยเลขทะเบียนที่ขออนุญาตผู้บังคับบัญชาเลขทะเบียนไอ้เลขไมล์เนี่ยเท่าไหร่ที่น้องเอาเบิกออกมา มันเป็นรถหลวง
เลขไมล์อะไรพี่
เลขไมล์
ไม่ใช่เขาใช้ในราชการ
มอเตอร์ไซค์ ก็นี่ไงน้องใช้ในราชการไหม
ใช้
รถนี้รถหลวงปะ
รถหลวง
ก็ถูกไง
ก็นี่ไงดูไมล์เนี่ยพี่ถ่ายดูเลย
ไม่ใช่ น้องได้ทำหนังสือขออนุญาตผู้กำกับไหมก่อนที่น้องจะเอามาใช้
มีอยู่แล้ว
นั่นแหละออกมาพี่ถึงถามน้องไงว่าเมื่อเช้านี้ที่น้องเบิกออกมาเนี่ยเลขไมล์เท่าไหร่
ในหนังสือเนี่ยมี ผมว่างี้นะพี่อะนอกเรื่องแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่นอกเรื่องนี่
คืออันเนี้ยพี่อะผิดเพราะพี่โดนจับ
น้องกำลังพูดถึงระเบียบ
ผมว่าพี่นอกเรื่องแล้ว
พี่ก็จะถามน้องว่าระเบียบ ทีนี้จะถามถึงว่าเจ้าพนักงานจราจรนี่มีใบขับขี่เหมือนชาวบ้านหรือเปล่า
มีสิ
เอาขอดูหน่อยที่
แล้วพี่เป็นใคร
แล้วใช้อำนาจอะไร
พี่มีอำนาจอะไรมาตรวจสอบเจ้าหน้าที่
ไม่ใช่ก็สงสัยไงเขากล่าวหามีชาวบ้านเขากล่าวหาว่าตำรวจ
ไม่ใช่ไหนชาวบ้าน
ไม่ต้องถามหาว่าไหนชาวบ้าน
พี่อยากรู้อ่ะพี่อยากตรวจสอบเจ้าหน้าที่อ่ะ
เอาก็อยากรู้ไงว่าเขาสงสัยว่าตำรวจ
พี่ต้องทำหนังสือ ไปที่หน่วยงาน
นี่ทำหนังสืออีกแล้วเรื่องง่ายๆมันสงสัยได้ไหมล่ะน้องสงสัยได้ไหม
ไม่ใช่อาจจะมาสงสัยเจ้าหน้าที่ก็มาขอตรวจ มันไม่ใช่ สงสัยได้แต่ถ้าอยากรู้เนี่ย
ต้องทำหนังสืออย่างเดียว
พี่ต้องทำหนังสือไปหน่วยงานพี่เป็นใครพี่มาตรวจสอบเจ้าที่ผมถามหน่อย
เป็นคนเหมือนคุณนั่นแหละเป็นคนเหมือนคุณแต่ไม่ได้แต่งเครื่องแบบเหมือนคุณแค่นั้นเอง
ก็ใช่ ผมว่ามี
มีก็ขอดูหน่อยดิ
แต่ถ้าพี่อยากดูพี่ทำหนังสือไปขอตรวจสอบพี่อยากตรวจสอบอะไรผมพี่
เห็นไหมมันเรื่องง่ายๆที่คุณปฏิบัติต่อประชาชนนี่คุณปฏิบัติง่ายๆแต่พอเวลาประชาชนอยากสอบถามคุณบ้างเรื่องมันยุ่งยากเหลือเกินเข้าใจไหม
ทำหนังสือไปเลย ครับ เอ้า ไม่ใช่ ปวิอาญาให้อำนาจเจ้าหน้าที่
ก็ถูกไง
ในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ
เอ้าแล้วทีนี้ถ้าประชาชนสงสัยเขาเชื่อว่าคุณตำรวจขี่รถไม่มีใบขับขี่
อ้าวแล้วพี่เอาอำนาจอะไรมาตรวจสอบเจ้าหน้าที่
ไม่ได้มีอำนาจแต่เพียงสอบถามถ้ามีก็แค่เอามาโชว์มันหนักตรงไหนล่ะ
มี ก็มีไงผมมี
เอามีก็ขอดูหน่อยที
พี่มีอำนาจอะไรมาขอดู
ไม่ได้มีอำนาจ แต่อำนาจของประชาชนคือคุณสงสัยก็ชาวบ้านได้ไงผมก็สงสัยได้
อย่างนี้ใครสงสัยมาตรวจสอบมันก็วุ่นวายดิบ้านเมืองอ่ะ
เอามันจะ ที่คุณทำอยู่ทุกวันนี้มันไม่วุ่นวายเหรอ
อ้าวมันวุ่นวายยังไง
มันวุ่นวายดิ
เดี๋ยว
เรื่องบางเรื่องมันว่ากล่าวตักเตือนได้
มันจะเข้าดูหมิ่นแล้วนะพี่
ไม่ใช่ก็เรื่องอันนั้นคือผมสอบถามมันจะดูหมิ่นยังไง
ไม่พี่ว่าอะไรเจ้าที่วุ่นวายอะไร
ไม่ใช่ที่ทำอยู่ทุกวันนี้ใช่ไหม
คือไอ เอาเงี้ย
การคดีจราจรน่ะคดีจราจรน่ะ
ขยับมาเดี๋ยวรถชนเดี๋ยวรถชน มาอยู่นี้
คดีจราจรน่ะมันว่ากล่าวตักเตือนได้แต่น้องเน้นล็อกล้อ
เอาผมก็ว่ากล่าวพี่ไป
ก็ว่าแล้วไง
อ่า
แต่ทีนี้ของเราน่ะลงรถพี่เนี่ยมันก็ยังโดนใบสั่งอยู่ใช่ไหม
อ่า
อันนี้มันว่ากล่าวไม่ได้ว่ากล่าวแล้วมันโดนใบสั่งแล้ว
อืม อืม
ว่ากล่าวตรงไหนอ่ะ
เอาว่ากล่าวได้คุณก็เอาใบสั่งขึ้นไปหา
แค่ปลดล็อกให้ ก็นี่ไงมันไม่ได้ว่ากล่าวไงน้องมันไม่ได้ว่ากล่าวไง
ระดับสารวัตร โอ้ผมว่าพี่ไม่ใช่แล้วพี่คอนเทนต์แล้ว
ทำไมนะ
พี่ถ่ายพี่อะไรพี่ผมว่าพี่ทำคอนเทนต์หรืออะไรแล้ว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ผมว่ามันนอกเรื่องแล้ว
ไม่ใช่แล้วนอกเรื่องยังไงอ่ะ
นะ นอกเรื่องแล้วเริ่มแรกคือพี่กระทำความผิดจอดในเขตห้าม
ถูก เอ้าแล้วก็เขียนใบสั่งแล้วไหมอ่ะ
ก็เขียนใบสั่งแล้วพี่มา
ก็จบแล้วไง
พูดอะไรนอกเรื่องแล้ว
ไม่ใช่นอกเรื่องไงก็สงสัยว่าตำรวจขี่รถไม่มีใบขับขี่
สงสัยทำหนังสือไปโรงพักเลย
นั่นแหละ
พี่ต้องรู้ด้วยว่าพี่ผิด
ผิดเรื่องอะไรก็ผิดก็เขียนใบสั่งแล้วไงน้อง
ก็ผมแจ้งให้พี่เคลื่อนย้ายเนี่ยเพราะว่ารถมันติด
เอ้ามันติดตรงไหนที่เขาก็วิ่งกันลืมๆน้องอย่าพูดโดยที่ไม่มี
พี่ถ่ายรูปดิ
ก็นี่มันติดตรงไหนอ่ะ
พี่ถ่ายรูปเขาไปได้รับความสะดวกไหมล่ะเขาได้รับความสะดวกไหม
อันนี้มันเป็นวงเวียน เอ้าแล้วถามว่าถ้าพี่ไม่มาจอดชาวบ้านเขาจอดแล้วมันรับความสะดวกไหมไม่ใช่นอกเรื่อง
นอกเรื่องแล้วพี่ อยากรู้อะไรทำหนังสือไปโรงพักแจ้งใบขับขี่เนี่ย
เดี๋ยวทำแน่ทำแน่
โอเค
แค่ถามหาใบขับขี่ถามว่าเบิกรถออกมาเลขทะเบียนเลขไมล์เท่าไหร่ยังไม่ตอบไม่ต้องส่ายหัวน้อง ยังเจอกันอีกนาน <laughs> นะครับ เพราะว่าตำรวจปากน้ำนะครับ เขียนใบสั่งแล้วกล่าวหาว่าผมขับแท็กซี่ แท็กซี่เขายึดไปตั้งนานแล้วน้องเอ้ย นะครับ ออกใบสั่งได้นะครับ อันนี้เป็นใบสั่งของเขานะ เดี๋ยวเป็นใบสั่งของเขาถูกต้องไม่ถูกต้องก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เอาเป็นว่า ถ้าบอกว่าเราจอดในที่ห้ามจอดเราถามหาว่า ได้ไปขึ้นทะเบียนไหมแค่นั้นเองนะครับ ถ้าของที่จะเอามาบังคับชาวบ้านนี่มันต้องมีคุรุภัณฑ์ นะครับสงสัยเราก็สงสัย นะ เราก็สงสัยว่าไอการทำหน้าที่ของเขาอ่ะ มันชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ นะ ปากน้ำบ้านผมครับ ไอ้โดนจับไม่ใช่เรื่อง นะครับไม่ใช่เรื่องที่จะเป็นประเด็นหรือจะเป็นปัญหาหรอก รถสตาร์ทไม่ติดแล้วเว้ย เฮ้ยร้อนอากาศร้อนมากครับปากน้ำ สมุทรปราการ เพิ่งกลับมาจากเชียงรายครับ ชาวบ้านชาวช่องเขาจอดเนี่ยน้องผู้หญิงคนนี้ก็เพิ่งมาจอดนะครับ เดี๋ยวมันจะบนมาล็อกอีกว่า จำได้แต่ตอนที่ผมขับแท็กซี่ใช่ไหม แต่ตอนนี้ไม่มีแท็กซี่ขับแล้ว ใช่ไหม ไม่มีแท็กซี่ขับแล้ว โอ้ยอากาศจะไปวันร้อนจัง อ่ะจบแค่นี้แล้วกันนะครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยว โรงพักปากน้ำนะถ้าเน้นบังคับล้ออย่างนี้ก็ ว่ากันไปยาวๆนะครับบ้านผมขอบคุณและสวัสดีครับ